มา แล้ว ขุนหมื่นเป็นตัวนำคาราดี ดาวินซีเป็นตัวนำ ขุนหมื่นติดตามที่สอง กอสิงหราชที่สาม ดาวินซียังเป็นตัวนำขุนหมื่นติดตามที่สอง มาสุทธิรักษ์ที่สาม คาราดี ขุนหมื่นดาวินซีเป็นมานามคือกันดาวินซียังเป็นตัวนำขุนหมื่นติดตามที่สอง มาสุทธิรักษ์ที่สามกอสิงหราชที่สี่โค้งไปสองทางตรง ดาวินซียังเป็นตัวนำ ขุนหมื่นติดตามที่สองกอสิงหราชที่สาม ดาวินซียังเป็นตัวนำขุนหมื่นติดตามที่สองกอสิงหราชที่สาม มา แล้ว ทูแมนโกเป็นตัวนำศักดิ์เสรีเริ่มแรงขึ้นไปเป็นตัวนำทูแมนโกติดการอดิศักดิ์เสรีเป็นตัวนำวันมีโชคติดตามที่สองบุญมีที่สามทูแมนโกที่สี่ ซุปเปอร์บิ๊กที่ห้า วันมีโชคเป็นตัวนำการอดิศักดิ์เสรีเป็นตัวนำวันมีโชคติดตามที่สองบุญมีที่สาม ซุปเปอร์บิ๊กที่สี่ขวัญใจน้องเบนที่ห้า ศักดิ์เสรียังเป็นตัวนำ บุญมีติดตามที่สองวันมีโชคที่สามขวัญใจน้องเบนที่สี่โค้งไปสองทางตรง วันมีโชคเป็นตัวนำ ศักดิ์เสรีติดตามที่สองบุญมีที่สาม วันมีโชคยังเป็นตัวนำศักดิ์เสรีติดตามที่สองขวัญใจน้องเบนเริ่มแรงกันที่สองศักดิ์เสรีที่สาม มา แล้ว วันแมนโชเป็นตัวนำคาราดิขุนบรรลือเริ่มแรงขึ้นไปเป็นตัวนำโดยเวลาติดตามที่สองเฟิร์สฟินิกที่สามคาราดิขุนบรรลือเป็นตัวนำเฟิร์สฟินิกติดตามที่สอง ดวงเวลาที่สามวันแมนโชที่สี่เกียวเฟื่องฟ้าเกียวมังกรที่ห้าที่โค้งไปสาม ขุนบรรลือเป็นตัวนำเฟิร์สซินิกติดตามที่สองดวงวิราที่สาม เกียวมังกรที่สี่โค้งไปสองทางตรง คาราเด เฟิร์สซินิกเป็นตัวนำ เฟิร์สซินิกยังคงอยู่ดวงวิราติดตามที่สองเฟิร์สซินิกยังเป็นตัวนำดวงเวลาติดตามที่สองเฟิร์สซินิกยังคงนำอยู่ดวงเวลาติดตามที่สองเฟิร์สซินิกยังเป็นตัวนำดวงเวลาติดตามที่สอง เฟิร์สซินิกเป็นตัวนำดวงเวลาติดตามที่สอง วันแมนโชที่สาม เกือบตันมึงเอ้ย มา แล้ว
หนุ่มละปูน
บิ๊กเบสเป็นตัวนำนุลปูนติดตามที่สอง สปีดคิงที่สาม ปาดาดีบิ๊กเบสจะเป็นตัวนำนุลปูนติดตามที่สองยอดมงคลที่สาม ที่โค้งไปสาม บิ๊กเบสยังเป็นตัวนำ ลุมละปูนติดตามที่สองยอดมงคลที่สาม หมูตุ้ยที่สามโค้งไปสองทางตรง บิ๊กเบสยังเป็นตัวนำ
หนุ่มละปูน
ลุมละปูนติดตามที่สองหมูตุ้ยที่สามหมูตุ้ยแรงขึ้นมาตรงกลางขณะนี้หนุ่มละปูนจะเป็นตัวนำหนุ่มละปูนจะเป็นตัวนำหมูตุ้ยติดตามที่สองใกล้คุณแล้วมาทางด้านนอกหนุ่มละปูนเป็นตัวนำใกล้คุณติดตามที่สองหมูตุ้ยที่สาม มาแล้ว วอเตอร์ฟรอนต์เป็นตัวนำก้าวไกลติดตามที่สองยอดราชันที่สาม อาดาดี วอเตอร์ฟรอนต์ยังเป็นตัวนำก้าวไกลติดตามที่สอง พรพิชิตที่สามที่โค้งปลายสาม วอเตอร์ฟรอนต์ยังเป็นตัวนำยอดราชันติดตามที่สองก้าวไกลที่สามโค้งปลายสองออกทางตรง อาดาดีวอเตอร์ฟรอนต์ยังเป็นตัวนำยอดราชันติดตามที่สอง อาดาดี วอเตอร์ฟรอนต์ยังเป็นตัวนำยอดราชันติดตามที่สองก้าวไกลแรงมาทางด้านในอาดาดีวอเตอร์ฟรอนต์ยังเป็นตัวนำวอเตอร์ฟรอนต์เป็นตัวนำก้าวไกลติดตามที่สองทรัพย์ขวัญใจที่สาม มา แล้ว มุงมิงเป็นตัวนำสาวมริวันติดตามที่สอง นกน้อยที่สาม พิชิตโชคที่สี่กาดาดี มุงมิงยังเป็นตัวนำพิชิตโชคติดตามที่สอง สาวมริวันที่สามเฟอร์รารี่ที่สี่ที่โค้งไปสาม มุงมิงยังเป็นตัวนำพิชิตโชคเริ่มแรงขึ้นไป กาดาดี พิชิตโชคมุงมิงไปมานำคู่กันโค้งไปต่อทางตรง พิชิตโชคเป็นตัวนำมุงมิงติดตามที่สอง สาวริวันที่สามพิชิตโชคยังเป็นตัวนำมุงมิงติดตามที่สอง พิชิตโชคยังเป็นตัวนำมุงมิงติดตามที่สองสาวริวันที่สาม ใช่ครับ อากาศมันดีมันเนี่ย
สาวมะลิวัลย์
เออมันแห้พอติดเจอมันดีอากาศมันดีมากๆ มา แล้ว ชัยโชคเป็นตัวนำ สิทธิโชคติดตามที่สองสนิต้าที่สาม จอมราชันที่สี่ ที่โค้งไปสาม ชัยโชคยังเป็นตัวนำสิทธิโชคติดตามที่สอง จอมราชัน ที่สาม หนุ่มโชคชัยที่สี่โค้งปลายสองออกทางตรง สิทธิโชคเป็นตัวนำ ชัยโชคติดตามที่สองแรงมาทางด้านในขณะนี้แรงมาทางด้านในจอมราชันแรงมาทางด้านในจอมราชันแรงมาทางสิทธิโชคติดตามที่สอง โอ้จริงๆ ไอ้มันอย่างวุ่นวายกันแล้วมันเข้าปุ๊บปล่อยปั๊บก็ มา แล้ว ว้าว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 
เหมือนมีคุณอนันต์
มันเป็นม้าสาวอ่ะ
น่าจะมีคุณอนันต์
ม้าสาวม้าสาว โอ้โห นี่ โอ้ยมันพอมาหาเลย มีคุณอนันต์เป็นตัวนำ
แม็กซิมัสมาแล้ว
ผมไม่คิดเลยว่า
ไอ้เหรอ813เหรอ
813ที่เข้านี่ที่หัน8